ยกดำเลย ยกดำเลย
รถตั้งขึ้นอยู่
อันนั้นก็
มันบ่พอเด้อมันให้บ่ได้เติมมันนี่
ฮะ
มันให้บ่ได้เติมมันให้หน่อย มันบ่ถึงไหน
มันก็เลยกระตุกนิดนึงตอนขึ้นสุดๆนะฮะกระตุก ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอ พนานิคมนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะ จังหวัดนี้ก็ คนใหญ่คนโตนะครับ ห้ามเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะหลงอำนาจนะครับ ต้องไป จังหวัดอื่นนะครับ <laughs> มาครับผมมาวันนี้มา ดูรถดั้มนะครับ ดูรถดั้มคันนี้เลยครับผมพอดีพี่ชายนะฮะ ติดภารกิจนะครับ ก็เลยลูกค้าส่งรูปไปทางให้พี่ชายดูนะครับ ว่าเขาจะขายรถดั้มนะครับ ที่อำเภอ พนานิคมเนี่ยนะครับ ก็เลย มาดูครับพอดีผมว่างนะครับ อยู่ร้านก็เลยออกมาดูครับ นะฮะ มาดูคันนี้ครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ นะครับผมก็เห็นคร่าวๆแล้วครับ หัวสีหนึ่ง กระบะสีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทรงไหน ยังไงนะครับ รถมันจะมีทะเบียนไหมครับ มาครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับ วันนี้ มาคนเดียวเหมือนเดิมครับโอ้เดี๋ยวฮะใคร <laughs> เนี่ยฮะอีแตนครับ โอ้โหเซสรถคอยเด้อ โอ้ตัดรถคือกันบ่เนี่ย มาครับผม ไปดูเลยครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วครับ นี่ฮะน่าจะเป็นร้านวัสดุนี่นะฮะ รถมาลายนะ โอ้รถดำรถเดิมก็มีมักลายเลยครับ นะ รับงานเหมาน้ำบ่เนี่ย ไม่คนหลายด้วย คนหลายเลย ย่านเราได้ผม <laughs> คนหลายนี่ เป็นยันย่านอย่างไรบุ <laughs> คุยราคายากคนเยอะ ไปเดี๋ยวไปดูครับ โอ้ คุ้นโอ้ลูกค้านี่นะ ลูกค้าโอ้ฝนตกฝนตก โอ้มีแต่ HINO ตัวนี้มักแต่ HINO มีแต่ HINO มีแต่นี่เนาะเอ้านึกว่าผู้ใดครับสวัสดีครับ
โอ้เคยไปซื้อเสียซื้อน้ำเจ้าเนี่ย
เออนึกว่าผู้ใด
เอาถิ่มหมดแล้วมันพังของเรื่องเสียกันไหน
ปาด บ่มีงานเลยบ่ช่วงนี้
ฮะ
ก็ได้จอด
บ่ถ้าจะเบิกเงินเฮ็ดโคกหนองหน้า40หนอง
เอาบ่
นี่เด้อีกขั้นหนึ่ง
อยู่ดี นิสสัน
หัวนิสสันยูคัสซีเคเอเครื่อง ไอ FC 120เครื่อง HINO 120
กระบะเดี๋ยวเฮ็ดเอาบ่ครับ
บ้าเอามาเฮ็ดเอา
ใช้เหล็กรางเฮ็ดเอาเลยเนาะ
นี่
ดั้มจักตันครับ
นั่นหมอมันดัน6 ตันบ่ นำซื้อมาแต่พุ่นละมอง พุ่นทั้งเจ้าพุ่นละ
บ่ฮอดอยู่บ่6 ตัน
ผมว่ามันหนอดมันแห้งไหม
บ่
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยบ่ได้แรงเครื่องเนี่ย
เฮ็ดวัสดุก่อสร้างนำบ่ครับ
แม่น
เอาสุอย่างเลย
เบิดตัวอย่าง
ตุ๊กตาแนบนอกตัวนี้มันใส่น้ำกันได้อยู่ติเนี่ย
ได้อยู่ได้เลย ดีดีได้เนี่ยมันบ่ค่อยหักเลย
ช่วงล่างเครื่องท้าย
บ่คือซ้อนหลายๆซ้อนหลายๆเนี่ยโอ้ยหักข้างอยู่ซุ่ม
FBR คันหน้าก็แปลงแล้ว
เขาแปลงเบิด
WOCD ครับเกียร์เบี้ยว
แม่นบ่เป็นของมันเอาของ117มาใส่นี่จังมันเป็นแนว
ครับ
ถ้าของมันมันอันตรงเลย
ตัวนี้ก็117แล้วนี่ก็ได้ ปั๊มน้อย
บ่รุ่นนั่นเด้อเครื่องจะยกลง
มันเป็นปั๊มน้อย
เอา
power สายพาน
แม่น
ฮะ
สายพาน มีบ่ W6E นี่บ่มีแม่น
ไม่มีครับ ไม่มีเลย โอ้หัวนอกเลยตัวนี้
หัวนอก
โอ้กล่องล็อกกี้จักใส่ครับนะสองมาหรือใส่เดียว
สองใส่
สองใส่เลยป่ะ
แม่น
ไฟฟ้าบ่เนี่ยไฟฟ้าใส่ได้บ่ครับหัว
ไฟฟ้าใส่ได้อยู่ได้มันหักเล็กน้อยเฮ็ดติด ข้างหนึงใส่ได้อยู่ข้างนึง
ข้างนี้ใส่ไม่ได้
แปลงใหม่
อ๋อ
ครับมันเฮ็ดจังได๋ที่เอามาใหม่ขึ้นดีดีปื๊ดปื๊ดปื๊ด ยามาครับรถ
ทะเบียนนี่บ่ต้องสืบ
แม่น ต้องถาม
<laughs> พวงมาลัยบิ๊กเอ็มตัวนี้
แม่น
บิ๊กเอ็มหรือของมันนะครับ
ของมันนี่
บ่
มันตั้งแนว
คล้ายๆบิ๊กเอ็มเลยนิสสันเนาะเออมันก็นิสสัน
นิสสัน
สตาร์ทติดบ่ครับเนี่ย
ติดอยู่เด้
โอ้พวงมาลัยเอ็นกับ ของหัวยาวตัวนี้
ติดเต็มรถในจะขาดแต่ละมันบ่ได้เติมใส่น้ำมันห้าง
เกียร์เบี้ยว เท่ากลางเขาคือเท็ด เฉียงจังซี่วะ
เฮ็ดเผาลวงเลยให้มันแห้งคักเลย ใส่มา
โอ้อัดจระบีไม่ไหม้ตัวนั้นเพิ่งใส่
แม่นพอใส่พอเฮ็ด
นี่เพิ่งเฮ็ดไม่ไหม้เด้อเบิ่งนะจระบียังขาวๆอยู่
แม่น แม่นแม่นใส่ขาดใหม่ด้วยขาดเบิด
โอ้ซ่อมคาด ติดเกียร์ป่ะนี่ ติดเกียร์ป่ะ กระบะเฮ็ดใหม่ๆอยู่เนาะ เป็นเหล็กรางนะครับ ยังไม่ได้วิ่งแล้วมา
ไม่ดอกบ้าน เอาเครื่องใหม่เด้อใส่เครื่องใหญ่ใส่ขายที่เป็นยังกันซื้อไปเหรอ
ฮะ เอ๊ะ โอ้ลงทุนหลายครับใส่เครื่องไหม บ่ค่อยเห็ดตัวผมมีแต่ขายตามสภาพเลย ถ้าบ่มีไผซื้อก็ แยกชิ้นส่วน เฟืองท้าย F F มี R E สุ ผสมผสานครับ3ยี่ห้ออีสุนิสสัน HINO มิตซูมีไหมมิตซูไม่มี <laughs> เดี๋ยวหา
มาใส่เครื่องซื้อมิกเซอร์พอดี
ของมิตซูก่อน พวงมาลัยมิตซูมั่ง
ของมันเลย
<laughs> บ้า
หัวเขาก็ซื้อมาแต่กาฬสินธุ์หมดมาใส่
โอ้
มาแต่พุ่นเลย
โอ้ซื้อน้ำพญโมกวะ
เบิดเท่านั้น
มันวะ <laughs> ไม่ได้แล่นหาแล้วจำปาได้อยู่ โอ้พวงมาลัย ของนอก ของ115นอกครับ
ไปดอกย่านโควิด
ฮะ
นั่นไปซื้อเครื่องน้ำมันวุฒมาใส่
เอ
6
อ
สารวุฒิร้านอยู่เด้อ
เครื่องยังครับ
เครื่องไอ้ HINO WO6E นี่6
โอ้ ได้การเลยแล้วแห้ง
ว่าจะออกใบคุ้มใหม่มา 3-4 เดือนบ่ได้ใบคุ้มว่าบังลักหนีโอ้ยหาต่ำเมื่อยว่าตัว
บ่ได้เลยวะ
ไปเลยตัว
บ่ได้ไปคุ้มเลยบ่ครับ
บ่ได้ใบคุ้มเลย มา เป็นมาแต่
โอ้มักเป็นแต่ HINO นะมักแต่ HINO ตัวนี้ไหม
โอ้มันแห้งดีดิ
มัก HINO มันบ่ครับ
แม่น นี่ก็ถือซื้อเครื่องใหม่มาใส่อยู่ไปซื้อ6สูบมาใส่อยู่นี่เนี่ย
คันนี้บ่ครับ
ซุ่มมีแต่6สูบเบิด
ป๋าเป็นนายกบ่
ฮะ
เป็นนายกบ่
ไปกินเป็นสดจอ
เป็นสจ
ก็ได้เศร้าแล้วล่ะ
เซาลาวงการ หันเอาดีทั้งนี้ดีกว่าดิ
เอาเงินไปแจกแต่เขาเที่ยวเสียแต่เงิน
<laughs> โอ้ เอาตัวนี้มันคือได้แปลงหัวหมูครับคือได้ใส่เพจ
ใส่เกียร์ใหญ่
เกียร์มันอันนั้นตัวนี้ มันบ่ใหญ่หรอกครับมันเป็นเกียร์5เกียร์แต่มันเป็นเกียร์ของ5เกียร์เป็นของ
WO6B
ครับ
6E แบบเจ้าขายพวกอยู่ละเห็นไปนี่
ครับ
ขายอยู่กันรอบเมือง มัน
มันส้นก่อนบ่ยังได้ใส่เพจ
นี่มันส้นมันน่า เลยพ่อ
เนี่ย
แต่ว่าแห้งอยู่
เวลาขึ้นดำต้อง อย่าไปมั่นใจครับของพวกนี้ต้องไม้หนุนไว้ครับนะฮะ มันบ่แน่บ่นอนเด้มันบ่ละ ลั่นตึมขึ้นมาบดฟังฟ้าฟังฝนเลยเด้พวกนี้
โอ้ยแนว
เห็นลายเจ้าเลยเด้
มันทับตายข้าง
เพราะไอ้ สายมันแตกอย่างนี้นะครับ
ลองเฮ็ดเล็กโลกมาวัดนี่เฮ็ดนี่เป็นคือจังซั่น
ต้องขึ้นเสร็จต้องหาไม้
รัดเลยโลก
รองไว้ครับ จะขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วนะครับถ้าเข้าไปมุดดู อันตรายครับ พวกนี้ ใช้เครื่องว่า ไอ้ว่าสิให้น้ำอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เลย
เครื่อง
เครื่อง117
โอ้ตัวนี้ โอ้
เครื่องดีเด้อ
ดีบ่ครับป่านี่
โอ้ยเครื่องดีได้หมดต้องเฮ็ดหยังนี่
มันคือมันมีทองอ่าง
มี
มีบ่ทองอ่าง
ทางอ่างมันน่ะ อยู่ใต้ยาง
ยกลงให้ยังนี่
น้องใส่เครื่อง6สูบ
ตัวนี้บ่
แม่น
อ๋อ ฝนตกรินฝนตกริน เอาอยู่หน้าร้านอยู่ใช่ครับ
ฮะ
หน้าร้านอยู่ใช่
อยู่ในบ้านนี่เด้ติดกับโรงเรียนขายวัสดุนั่น
อ๋อ
ข้างซ้ายมือแถววัดนี่นะ
ครับ
มากับไผละมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มาแล่นเร็วรถ
ฮะ
มาจากชั่วโมง2 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่านี่แล้วครับ
โอ้ชั่วโมงกว่า
มันขี่รถซ่ามันเมื่อยตัวครับ
โอ้
ออกได้ปะออกได้อยู่ดอกเนาะ โอ้นี่บ่ซื้อมาครับ นะ โอ้6เกียร์6สปีดมันก็แห้งแล้วปะ
รถใหม่ก็บ่มีเงินแล้วต้องรถแห้ง
โอ้สำนี้แหละครับเล่นสำคัญครับ
โอ้แห้งนี่ครับ
แห้งแห้งเอานี่งามอยู่เด้นี่ก็ได้
โอ้ยเบิดเท่านั้น
ครับดีอยู่ดอก อ๋อแมคโครใหม่ก็เพิ่งซื้อมาได้นี่
แม่น ว่าแต่ได้2 เดือนคัน
คันใดซันนี่
นี่
โคมาซูอ่ะ
คันหลายอยู่นี่
เท่านี้ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยปะ
โอ้แพง
ฮะ
แพงคัน4 ล้านกว่า
ตัวเนี้ย
แม่น
ตัวนี้เด้
มัน3 ล้าน 8รถจีน
แพงกว่ากันล้านหนึ่ง
แม่น
ปะ รถเก่าผมมีเลยบ่ รถเก่าผมมีเลยดิ
เขามาไอ้รถแมคโครเนี่ย
อ่ะ
ขายถิ่ม
ขายที่มา พูดนะหัวก็มีอยู่หัว FB
นั่นรถเช่นที่นี่หัวเอาไว้ใส่ขั้นนั่น มันจอดอยู่
หลายหลายหลาย อ่ะสตาร์ทเบิ่งเครื่องครับมัน รวมคักบ่ โอ้มีครับกล้องถอยหลังมาตัวนี้
นี่รถครบ
สบาย
รถเช่นขายถิ่มเลย
ไหน
นั่น
เปลี่ยนเอาเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ เดี๋ยวคุยกันก่อน เครื่องหลวมนะครับตัวนี้ ป๋าแค่บอกว่าเครื่องหลวม แต่ทำงานได้เดี๋ยวมันหลวมขนาดไหนเดี๋ยวผมดูให้ เครื่องหลวม ครับ ตามที่ป๋ารีวิวเลย หัว โอเค ครับได้ปะ ครับเบิ่งนะครับ ครับถอยหลังยกดำเบิ่งนะ โอ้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  โอ้รวมคักอยู่นะครับ เอาลงพื้นเลย ขนาดเครื่องยังไม่ร้อนแรงนะเนี่ย กระตุกครับ ป๋าเป็นลูกค้านะครับไป ซื้อง่ายครับป๋าซื้อไปหาดูแต่ของผมไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่ เกียร์ก็นะฮะ ใครทำครับ เข้ายากนิดนึง ยกดำเลย ยกดำเลย อันนั้นก็
มันได้บ่ได้เติมมัน
ฮะ
มันให้บ่ได้เติมมันให้หน่อย
มันก็เลยกระตุกนิดนึงตอนขึ้นสุดๆนะฮะกระตุก
มันหน่อยนั่นละ
ลงเลยครับ มาเข้าไปจอดเลยเดี๋ยวคุยราคาครับ